สวัสดีจ้าเป็นยังไงปวดแล้วบ่ กดแล้วไว้นั่นน่ะ
พามาเที่ยวบุญบั้งไฟบ้านโพนครับมื้อนี้
น้องหินขึ้นอีก
สิถ่ายจากในรถเลยครับข้างนอกเสียงดังมากครับ
ก็สิบ่ได้ยินคือเก่าเนาะ
ตอนนี้เพิ่นกำลัง เอาบั้งไฟขึ้นฮ้านเนาะ
บั้งไฟ
ตอนนี้กำลังเอาบั้งไฟขึ้นฮ้านครับบั้งไฟแสน น่าจะมีบั้งเดียวนะบั้งไฟแสนปีนี้ เมื่อกี้มันมีอุบัติเหตุครับบั้งไฟไปตำบ้านคนมีคนบาดเจ็บพร้อม ตำพุ่นน่ะทะลุไปในห้องน้ำพุ่นน่ะ
มีหวีไหม
โอ้ข้างนอกเสียงดังครับ เสียงดังโพด
ในส่วนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ไม่ลืมที่จะ ทดแทน
บุญบั้งไฟบ้านโพนเด้อ ตำบลโพนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่แหละเนาะ
ก็อย่าลืมท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับไฟแดงครับยกสูงสูงยกสูง
ผู้สาวผู้สาว ผู้สาวสองคนไปซื้อน้ำแล้วกัน จักทั้งฝั่งกรรมการเขาจะเว้าหยังแน่เนาะก็ผมบ่ได้ยินเลยเสียงมันดังเกิน
ครับตอนนี้นะครับตอนนี้ท่านผอ.วัฒนะ บุสุวรรณนะครับรับมอบจาก
บั้งไฟแสน
มุตตาบริษัทมุตตาภาวาสุสากลนะครับบริษัทมุตตา
โอ้ฝรั่งกันหลายครับมื้อนี้
สนับสนุนสถานที่
ฝรั่งครับพี่น้องทั้งหมด
อ๋อ บาทครับโอ้ท่านผอ.วัฒนะพูดมา
เสานี่มาสูงแท้นี่บังฮอดมุมกล้องก่อน สุด คือมาทางนี้วะ
ยังส่งตัวเองไปไกลครับ
โอ้ไฟแสนขึ้นดีแล้ววะ
นะครับมุ่งหน้าไปทางเทือกเขาภูพาน ถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างนะครับตามที่กำหนดแล้วจะเดินหน้ามุ่งหน้าขึ้นไปทางด้านทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือ
ไปแล้วครับบั้งไฟแสน
เรียบร้อยทุกอย่างครับบั้งไฟแสนบั้งนี้ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับปุ๋ย ท่านที่ได้สนับสนุนบั้งไฟ
นี่หมอลำแล้วครับทั้งผล ไม่ได้พิมพ์บ่อนแพน
เอออีพิม
นี่ ฮะ
อีพิมพ์อะไรจังนะ
แพนวะ
ย่า
พิมพ์ด้วยนั่น หันว่างนานแล้ว
บ่เห็นนำ อีบีมบ่อีบีมบ่แต่งยังไง เป็นพาเต้นแม่แหละมัน
อย่าติงอย่าติงอย่าติง มันไก่ครับมันไก่เกือบ300 เมตรพุ่นแล้วเนี่ย ผมไม่อยากเข้าไปใกล้เสียงดังเกินพุ่นไหม พุ่นน่ะ ขามน้องสาวว่าไง เอาพากันดิ้นแล้วไปถือน้ำห้อนแล้ว
หมูน้องพัน
ผู้สาวลูกผู้เฒ่าแจ้งเลย
สวย
เบิ่งผู้สาวไปทา อ๋อ ทีมงานบั้งไฟ ทั้งผู้สาว เอาไปขึ้นห้านะครับมาเลย
สมเด็จ
จินตลา จินตลามึงพี่น้องเนี่ยม.5ได้นี่มึงเด็กน้อยม.5ว่ามันป.6ว่ามันป.5 พวกนี้ดิ พวกนี้ปใดนี่
ป.3
ไปแล้วครับเป็นบั้งไฟ3 นิ้วครับมาเนี่ย บรรยากาศนี่ครับเป็นห้านใหญ่ซ้ายมือเป็นห้านบั้งไฟเสียนครับ มีบางเดียวครับปีนี้ กำลังผูกหางครับ แล้วมาเลย